วันนี้ก็เป็นวันแรกนะครับที่คณะทำงานที่พรรคร่วมรัฐบาลได้จัดตั้งขึ้นได้มาประชุมกัน ในเรื่องแรกก็มีการเลือกประธานแล้วก็รองประธานคณะทำงาน ที่ประชุมก็กรุณาเลือกผมเป็นประธานคณะทำงาน แล้วก็ท่านพงเทพ เทพกาญจนาเป็นรองคณะทำงาน ประเด็นที่เราได้พูดคุยกันก็มีอยู่2ประเด็นใหญ่ๆก่อนนะครับ ประเด็นแรกก็คือ คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ทั้งในคำวินิจฉัยกลางและคำวินิจฉัยส่วนบุคคลนั้นเนี่ยมีนัยยะหรือมีสาระต่างๆอย่างไรบ้าง ประเด็นที่2ก็คือว่าเพราะเหตุใดจึงต้องมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับ ปัจจุบันคือพ.ศ. 2550 นี้ ในประเด็นแรกนั้น ก็ได้มีการดูถึง ประเด็นที่ศาลรัฐธรรมนูญได้ตั้งไว้ ซึ่งมีด้วยกัน4ประเด็นก็คือว่า1ศาลรัฐธรรมนูญรับเรื่องโดยตรงได้หรือไม่ ประเด็นที่2ก็คือว่าการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญมาตรา 291 นั้นมีความหมายเพียงใด ประเด็นที่3ก็คือการกระทำของผู้ยื่นญัตติทั้งหลาย นั้นเป็นการกระทำที่เข้าข่ายเป็นการล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตย หรือไม่คือเข้าข่ายตามมาตรา 68 หรือไม่นั้นนะครับ ประเด็นที่4ก็คือต้องมีการยุบพรรคการเมืองหรือไม่ เมื่อได้ดูคำวินิจฉัยทั้งส่วนกลางและก็ส่วนบุคคลแล้วเนี่ยก็เห็นว่าประเด็นที่1นั้นก็เป็นเสียง7-1 นั่นก็คือ7ท่านเห็นว่าศาลรับเรื่องโดยตรงได้ ซึ่งที่ประชุมก็ตั้งข้อสังเกตว่า ประชาชนที่มายื่นเรื่องนั้นก็อาจจะสับสน เพราะก่อนหน้าที่ศาลจะรับเรื่องโดยตรงนั้นเนี่ย คำวินิจฉัยของศาลในปี 2549 ก็ดี เว็บไซต์ของศาลก็ดี หนังสือซึ่งอธิบายเกี่ยวกับอำนาจหน้าที่ของศาลก็ดีนั้น แนะนำทุกคนว่าการมายื่นเรื่องตามมาตรา 68 นั้นต้องยื่นผ่านอัยการสูงสุดเท่านั้น แต่พอครั้งนี้ศาลรับโดยตรง และได้พยายามตรวจค้นในคำวินิจฉัยทั้งส่วนกลางและส่วนบุคคลแล้วไม่ปรากฏมีคำอธิบายว่า เหตุใดก่อนหน้านั้นศาลจึงเข้าใจเช่นนั้น แต่ต่อมาศาลมาเข้าใจว่าศาลรับโดยตรงได้ ซึ่งที่ประชุมก็แสดงความกังวลว่าการรับโดยตรงเช่นนี้เนี่ยจะเป็นภาระสำหรับศาลต่อไปอย่างมาก แล้วเพราะว่าใครทราบเรื่องใดขึ้นมาที่เข้าข่ายตามมาตรา 18 แล้วเนี่ยก็จะมาร้องต่อศาลหมด นะครับ ก็อาจจะเป็นปัญหาในระยะยาว แล้วองค์กรอัยการเองก็อาจจะไม่มีใครไปร้อง ดังนั้นการรัฐธรรมนูญบัญญัติไว้เช่นนั้นจะไม่มีที่ใช้แน่นอน เพราะว่าไปร้องอัยการก่อนแล้วกว่าจะมาศาลงั้นตรงนี้เองก็เป็นประเด็นที่เรามีข้อสังเกตกัน ประเด็นต่อมาก็คือว่าศาลรัฐธรรมนูญนั้นได้วินิจฉัยประเด็นที่2และที่3 ประเด็นที่2คือมาตรา 291 คือบทบัญญัติที่ว่าด้วยการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญนั้นเนี่ยมีความหมายเพียงใด กับประเด็นที่3ที่ผมเรียนแล้วก็คือ การกระทำของผู้ยื่นญัตติทั้งหลายนั้นเนี่ยเป็นการกระทำที่เข้าข่ายตามมาตรา 18 หรือไม่ บังเอิญศาลไปกำหนดประเด็น 291 ไว้ก่อนประเด็น
จะวางจอมันจะวิ่ง
ว่าผิดมาตรา 18 หรือไม่ ศาลก็เลย พยายามจะอธิบายมาตรา 291 แต่ไม่ได้
วางไว้ตรงไหน
ไม่ได้เป็นคำวินิจฉัยที่จะผลผูกพันใดๆเป็นเพียงคำแนะนำเช่นคำแนะนำว่า ถ้าจะจัดทำรัฐธรรมนูญขึ้นใหม่ทั้งฉบับ ก็ควรจะไปทำประชามติเสียก่อนแต่ก็ไม่มีรายละเอียดว่าวิธีทำประชามตินั้นทำอย่างไรอาศัยกฎหมายอะไร ประการต่อมาศาลก็บอกว่าก็เป็นความเหมาะสมที่รัฐสภานั้นจะแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นรายมาตราต่างๆได้ ก็เป็นปัญหาอีกเหมือนกันว่ารายมาตรานั้นหมายความเป็นประเด็นประเด็นไปซึ่งอาจจะคาบเกี่ยวหลายมาตราใช่หรือไม่ นะครับ ท้ายที่สุดในประเด็นที่3ก็คือว่าศาลเห็นว่าการกระทำของผู้ถูกร้องทั้งหมดนั้นเนี่ยในการเสนอยติยกร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติม ในมาตรา 291 ที่จัดให้มีสสรขึ้น นั้นเนี่ยศาลเห็นว่าเป็นการกระทำที่ ไม่เข้าข่ายตามมาตรา 68 ซึ่งก็จะมีเหตุผลหลากหลายไปนะครับแต่ในคำวินิจฉัยกลางก็เห็นว่า หนึ่งข้อเท็จจริงก็ไปไม่ถึงคำวินิจฉัยส่วนบุคคลบางท่านก็เห็นว่ามัน เป็นการใช้สิทธิเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญในหมวดนั้นไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญแต่อย่างใด นั้นโดยสรุปเนี่ยถ้าเผื่อศาลวินิจฉัยประเด็นที่3มาก่อนประเด็นที่2แล้วเนี่ยประเด็นที่2การไปอธิบายเพิ่มเติมในมาตรา 291 ซึ่งเสมือนเป็นคำแนะนำนั้นก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ อย่างไรก็ตามประเด็นเหล่านี้เนี่ยนะครับก็เป็นสิ่งที่ ได้มอบหมายแต่ละท่านแล้วก็แต่ละพรรคช่วยไปตรวจสอบรายละเอียดกันให้ชัดเจนอีกทีหนึ่งก็ให้เวลาประมาณอาทิตย์หน้าวันจันทร์เราอาจจะไม่ประชุมเพราะว่าจะมอบหมายแต่ละท่านไปตรวจสอบไปดูให้รายละเอียดจะได้ประชุมในวันจันทร์ถัดไปว่ามีความหมายมากน้อยแค่ไหนเพื่อจะไปสู่ประเด็นในรายละเอียดต่อไปที่พวกเราอยากจะรู้นะครับว่าระวาระ3นั้นจะลงมติได้หรือไม่ได้ต่อไปก็ขอให้ดูรายละเอียดกัน แล้วก็ในประเด็น อีกประเด็นหนึ่งที่ผมคิดว่า มี เรื่องที่เราต้องคุยกันด้วย แล้วก็ได้พูดจากันไปก็คือว่าทำไมต้องมีการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญฉบับปี 50 นี้ หลายท่านก็เห็นว่ามีบทบัญญัติหลายมาตราในรัฐธรรมนูญฉบับนี้ที่ขัดแย้งกันเองหรือขัดต่อหลักนิติธรรมโดยชัดแจ้งบางท่านก็ยกประเด็นขึ้นมาว่าอย่างมาตรา 237 หรือมาตรา 68 เองนั้นเนี่ยถ้าศาลมีคำสั่งยุบพรรคแล้วเนี่ย จะเป็นเหตุให้หัวหน้าพรรคแล้วก็ให้กรรมการบริหารพรรคทั้งหมดเนี่ยนะครับ ถูกตัดสิทธิ์เลือกตั้งเป็นเวลา 5 ปี ซึ่งอันนี้ที่เราเห็นผ่านมานั้นเดิมรัฐธรรมนูญทุกฉบับไม่เคยบัญญัติเช่นนี้มีฉบับนี้เป็นบัญญัติเป็นครั้งแรกซึ่งก็บัญญัติโดยเอาประกาศคปคเนี่ย ซึ่งออกมาหลังจากการยึดอำนาจ ซึ่งออกมาว่า ให้สามารถถอนสิทธิ์เลือกตั้งกรรมการบริหารพรรคทั้งหมดได้โดยไม่ต้องแจ้งข้อหาโดยไม่เปิดโอกาสให้เขาได้ต่อสู้โต้แย้งแต่อย่างใดเลย ก็เห็นว่าอย่างนี้มันขัดต่อหลักนิติธรรมที่รัฐธรรมนูญฉบับนี้ กล่าวอ้างเอาไว้ในมาตรา 3 อย่างชัดเจนบางท่านก็เสนอถึงขนาดว่าก็เป็นเรื่องแปลกพอพรรคถูกยุบชื่อพรรคเดิมใช้ไม่ได้แต่คนถูกตัดสิทธิ์กลับมาใช้สิทธิ์เหมือนเดิมได้ อย่างพรรคที่ถูกยุบไปเนี่ยนะครับก็กลายเป็นว่า ตลอดกาลเลยก็คือว่าจะใช้ชื่อพรรคเดิมอีกไม่ได้ต่อไป ซึ่งพรรคไม่ได้ผิดอะไรเลย นะคนทำผิดบางทีมีแค่คนสองคนถ้าหากจะเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ยคนอื่นก็ไม่ได้ผิดพรรคก็ไม่ได้ผิด ก็กลายเป็นว่าคนที่ไม่ได้ผิดด้วยก็ต้องรับโทษถูกถอนสิทธิ์เลือกตั้งพรรคเองก็ กลับมาใหม่ไม่ได้ซึ่งก็เป็นสิ่งที่มันไม่ถูกต้องอย่างยิ่ง บางท่านก็เห็นว่า รัฐธรรมนูญฉบับปี 50 นั้นแม้จะให้ประชาชนลงประชามติแต่ผู้ยกร่างนั้น เป็นบุคคลที่มาจากความได้รับความเห็นชอบจากคณะผู้ยึดอำนาจทั้งสิ้น ทำไมไม่ทำอย่างที่ปัจจุบันนี้ก็คือว่าให้ผู้ยกร่างรัฐธรรมนูญนั้นมาจากตัวแทนประชาชนทั้งประเทศ มันก็จะเกิดความชอบธรรมในรัฐธรรมนูญมากขึ้นโอกาสที่จะมีการล้มล้างรัฐธรรมนูญเปลี่ยนแปลงโดยวิธีการที่ไม่ชอบทั้งหลายก็จะเกิดขึ้นได้ยากต่อไปประเทศก็จะมีรัฐธรรมนูญที่ดีที่มาจากประชาชนเป็นผู้ยกร่างแล้วก็มาจากประชาชนให้ความเห็นชอบต่อไปครับทั้งหมดก็มีประเด็นเพียงเท่านี้ครับ
ได้มีการพูดคุยถึงเรื่องกรอบเวลาในการทำงานของคณะทำงานไหมคะว่าจะต้องทำงานนานแค่ไหนถึงจะมีความชัดเจนนะคะ
กรอบเวลาจะขึ้นอยู่กับเนื้อหาแล้วก็ความยากง่ายของประเด็นที่จะศึกษาต่อไปแต่อย่างไรก็ตามใน ที่เราตกลงกันนะก็จะพยายามทำโดยเร่งด่วนก็จะพยายามทำให้เร็วที่สุดที่จะเป็นไปได้เมื่อมีความชัดเจนประเด็นต่างๆเราก็จะแถลงให้ทราบเป็นระยะระยะไปครับ
เรื่องการทำประชามติก่อนเวลา
ก็เดี๋ยวไว้คราวถัดไปจะมาศึกษาดูกันอีกทีครับคราวนี้ก็เพียงแต่ว่ายกเป็นประเด็นว่าศาลบอกว่าต้องทำประชามติ เสียควรศาลใช้คำเหมือนกันแนะนำว่าควรจะทำถามประชาชนเสียก่อนว่าควรจะมีฉบับใหม่หรือไม่ นะครับซึ่งตรงนี้ก็เราก็ยังไม่ชัดเจนว่าจะถามยังไงและจะถามด้วยกฎหมายอะไรนะครับ
การบ้านที่ให้พรรคร่วมรัฐบาลไปทำและที่จะกลับมาส่งครั้งหน้านะคะส่วนใหญ่จะเน้นหนักเรื่องของการทำประชามติรวมไปถึงเรื่องของการลงวาระสามไหมคะ
โอเคพี่ไม่
ไม่ได้ครับที่ผมเรียนไปแล้วก็คือให้ดูคำวินิจฉัยของศาลในรายละเอียดทั้งหมดทั้งส่วนบุคคลคำวินิจฉัยกลางนะต่อประเด็นต่างๆที่เราคิดว่ามันเป็นประเด็นสำคัญก็เดี๋ยวเอามาคุยกันคราวหน้าครับ
เป็นไรไม่เป็นไร ใครห้ามว่าห้ามว่าเดี๋ยวพี่
มีการพูดคุยไหมครับถ้าเกิด มีการ ทำงานที่ล่าช้ามันจะทำให้เกิดปัญหาหรือว่าข้อเรียกร้องของกลุ่มผู้ชุมนุมอะไรเงี้ย
ก็ยังไม่ได้พูดประเด็นนั้นเพียงแต่ว่าเราตั้งใจจะพยายามทำให้เร็วแต่ก็ให้มันเหมาะสมแล้วก็ให้มีคำอธิบายที่ชัดเจนในแต่ละประเด็น
แนวโน้มที่เราจะเชิญนักวิชาการที่เชี่ยวชาญด้านกฎหมายมาพูดคุยเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างคะในอนาคต
ครับถ้า คือคณะทำงานชุดนี้
เอา แบบนี้
ก็ดีหรือพรรคร่วมรัฐบาลก็ดีก็มีหน้าที่ไปรณรงค์นะครับให้
ไม่รู้
คนทั้งสังคมเนี่ยหรือผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าใจตรงกันว่า
เสียงตี
ความปรารถนาที่จะทำในเรื่องนี้เป็นความปรารถนาดีศาลเองในคำวินิจฉัยส่วนกลางก็บอกว่าเป็นความปรารถนา
ไม่รู้ เสียงตีละฮาเลย ไม่ได้เอาหูมาฟังด้วย ตีไหมของพี่ตีป่ะ
ที่ดีนะครับที่ดำเนินการก็เป็นไปตามรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันนี่แหละ
อาจจะไม่ได้วาง คอม
วันนั้นที่ไปทำงาน
ก็อยากจะให้ทุกคนเข้าใจตรงกัน
อืมใช่
ที่เรียนนะครับว่ารัฐธรรมนูญฉบับ
แต่ตีกูตี
อืม
นี้มีข้อที่เป็นปัญหาต้องแก้ไขอยู่หลายเรื่อง
ตอนนั้นกูมาเดิมวันแรกก็ลืม จำได้
อืม
กูก็คิดว่าตี
ประเด็นที่ 1ข้อที่ไม่เป็นประชาธิปไตยก็หลายเรื่องประเด็นที่2 และประเด็นที่ 3 ก็คือว่าถ้าเราอยาก
วันพอดีพระที่มาใช่ไหม วันแรกวันที่นายกเปลี่ยน
อืม
มึงไม่ได้ออกมา
จะเห็นรัฐธรรมนูญที่ ยั่งยืนถาวรคนจะมาล้มยากหรือ
วันที่สองมึงออกมา
อืม
วิถีทางที่ยึดอำนาจต่อไปจะทำได้ยากถ้าผู้ยกร่างเป็นประชาชนผู้เห็นชอบก็เป็นประชาชนทั้งประเทศเราอยากจะมุ่งหมายตรงนั้นมากกว่าครับ แล้วก็จะขอว่าอย่างสมมุติเราประชุมกันวันนี้เสร็จเนี่ยก็มอบหมายพรรคร่วมว่าช่วยกรุณานำข้อสรุปเบื้องต้นของแต่ละครั้งที่เราประชุมกันเนี่ยไปรายงานต่อที่ประชุมของสสของพรรคร่วมแต่ละพรรคด้วยครับ
เรื่องนี้คือยังไงก็ต้องเดินหน้าในสมัยประชุมสภาสมัยนี้เสร็จใช่ไหมเรื่องแก้รัฐธรรมนูญ
ก็เป็นเรื่องของพรรคร่วมจะต้องตัดสินใจต่อไปเราก็เป็นคณะทำงานก็ทำหน้าที่ศึกษาทั้งหมดและนำเสนอ ครับขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ